พระแม่ลักษมี เทวีแห่งความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์ ข้อดีของการบูชาพระแม่ลักษมี ดึงดูดทรัพย์ เปิดทางเงินเข้า เสริมเสน่ห์ เมตตามหานิยม เพิ่มความรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ความรักดีขึ้น มีคนสนับสนุน คุ้มครอง ปัดอุปสรรคการเงิน ยันต์พระแม่ลักษมีเปิดกระแสเงินความรักความปังแบบสามมิติ ถ้าช่วงนี้เงินไหลช้างานเงียบ ลูกค้าไม่เข้า ลองเปิดทางพลังบุญด้วยพระแม่ลักษมี พลังท่านช่วยเสริมทรัพย์ เสริมเสน่ห์ และเสริมโอกาสใหม่ๆ ให้เข้ามาแบบไม่ขาดสาย ยันต์พระแม่ลักษมี เหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ เจ้าของกิจการ คนที่ต้องใช้เสน่ห์เจรจาติดต่อประสานงาน คนอยากเปิดดวงการเงินให้กลับมาปังอีกครั้ง วางในร้านโต๊ะทำงานกระเป๋าเงินเปิดทางทรัพย์ เห็นผลไว บูชาแล้วออร่าดีขึ้น คนเข้าหา เงินไหลไม่สะดุด พร้อมบูชาแล้ววันนี้ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่เพจยันต์ธงศิลป์ครับ